สวัสดีครับ พบกับผมปภาวิน วันนี้ผมจะมาบอกกลยุทธ์การขายในแบบมุมมองของเด็กๆวัยรุ่น ในมุมมองของผมนะ คนอื่นอาจจะถูกจะผิดก็อีกเรื่องนึงนะ เพราะว่าแล้วแต่มุมมองของผมนะ การขายของนะก็คือหนึ่งเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้บริโภคต้องการอะไร เราก็สังเกตสิครับ จริงไหม แล้วเราต้องเจาะตลาดก่อนว่าเราจะขายของให้คนกลุ่มไหน ขายในช่วงเวลาใด ถ้าแล้วก็ต้องขายถูกกาลเทศะด้วย สมมุติใช่ไหม คุณไปขายของตลาดนัด แต่ตลาดนัดมันเปิดตอนเย็นๆใช่ไหม แต่คุณไปขายช่วงเช้า วิวเลย ขายไม่ออกแน่ เราต้องรู้จักทำให้ถูกที่ถูกเวลา เราอาจจะขายของถูกที่ถูกเวลาแล้ว แต่สิ่งที่เราขายนั่นน่ะ ตรงกับความต้องการของคนที่เขามาตลาดนัดมาซื้อของเปล่า ไอ้เรื่องในแนวนี้ก็อาจจะไปปรับใช้ได้นะ กับมุมมองอีกอย่างหนึ่งคือ ความแตกต่าง คู่แข่งเนี่ย มันจะต้องมีกลยุทธ์ทางการตัดราคาแข่ง ขายตัดราคา รสชาติหรืออะไรก็ตาม แต่เราจะทำไง สมมุติว่าร้านอื่นดีกว่าเรื่องการขายตัดราคาถูกกว่าเราใช่ไหม เราก็ต้องดีด้านนั้นอื่นๆให้มากกว่าละยิ่งหลายอย่างยิ่งดี อย่างเช่นเขาราคาถูก ถึงเราจะราคาแพงกว่าเขานิดนึง แต่รสชาติดี คุณภาพดี บริการดี ทำเลดี เรายิ่งได้เยอะๆนะ ได้เปรียบเยอะๆ โอ้ สุดยอด แฮ่ๆ จริงไหม อันนี้คือมุมมองธุรกิจของผมนะ แต่ใครลงสนามก่อนรู้ก่อนว่าโอกาสมาแล้วเนี่ย ลงสนามก่อนเนี่ย จะได้เปรียบ และอย่างหนึ่งครับ คือการกระจายความเสี่ยง ผมสังเกตนะว่าถ้าผมขายของอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะ บางวันขายได้ บางวันขายยาก แต่ถ้าขายหลายๆอย่างเนี่ย มันมีโอกาสที่แบบของพวกนี้มันจะหนุนกัน ขายได้อย่างหนึ่งขายไม่ออก อีกอย่างหนึ่งขายออกก็สามารถใช้นี้คืนทุนได้ นี่แหละการขายหลายอย่างก็เหมือนกับการกระจายความเสี่ยงอะ จริงไหม บางคนทำธุรกิจนี้ก็ทำธุรกิจนี้เสริมไว้เป็น หรือว่าลงทุนในทองคำหรือว่าบลาบลาบลาอะไรก็ช่าง ปลอนี่คือมุมมองจากเด็กวัยรุ่นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะงั้นอย่าเพิ่งเชื่อพิสูจน์ก่อน ย้ำพิสูจน์ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ โอเค